สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาผัดเนื้อหมู ใส่หอมใหญ่หอมหัวหลวงอะเจ้า แล้วก็มีพริกหวาน นี่คือ น้ำจิ้มเนื้อย่างเจ้า จะเอาหลาดเนาะ ผัดเนื้อหมูหลาดน้ำจิ้มเนื้อย่างเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ กระเทียมใส่เพียงขอกสองกีบเจ้า เพราะว่าจะต้องใส่เนื้อหมูอยู่อันหอมหัวใหญ่อยู่แล้วเนาะ จะใจเนื้อหมูก็ได้เนื้อวัวเนื้อควายก็ได้เจ้าแล้วแต่ แล้วแต่อีกอะ เทใส่เอาจนจับเจ้าบ่ต้องไปเติมมาหยัง ผงชูรสก็บ่ต้องใส่เจ้าแล้วแต่ชอบอีกแล้วเนาะ แต่ป้าดาวจะบ่ใส่เพราะในขวดนี่มันจะปรุงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ก็หอมหัวใหญ่เจ้าเอาลงเลย ผัดหมูให้สุกเจ้าแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงเนาะ อร่อยนะเจ้าทำกันดู เอาผักใส่แล้วราดน้ำจิ้มเนื้อย่างไปอีกเจ้า ขวดนี่ทำได้ประมาณสองครั้ง แต่ถ้าทำเต็มกระทะใจขวดหนึ่งเลยเจ้า ขวดเล็กนี่นะนะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกเจ้า เยอะน้ำไปนิดหนึ่งเนาะ กินกับข้าวสวยอร่อยเจ้า ซื้อมาทำกันดูเนาะ อร่อย ถ้าหาน้ำจิ้มเนื้อย่างของญี่ปุ่นมาได้ของไทยก็ได้เลือกเอาสูตรที่ออกเผ็ดๆกับบ่เผ็ดก็แล้วแต่ หรือหามามีก็ใจซีอิ๊วขาวซอสหอยก็ได้เจ้า แต่จะหากินหอมแบบน้ำจิ้มเนื้อย่างนี่ก็คงแบบเป็ดเหมือนกันเนาะ เอาพริกใส่เจ้าพริกหยวกพริกหวาน ทำกันดูเจ้าง่ายๆ อร่อย หอมหอม กินกับข้าวสวยเจ้า ละอ่อนก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้เจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดเนื้อหมูใส่น้ำจิ้มเนื้อย่าง ป้าดาว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ